สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav ครับวันนี้ก็เนื่องจาก มีน้องๆนะฮะสอบถามเข้ามาว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรในการ ถ่ายวิดีโอ หรือว่า อุปกรณ์สำหรับบันทึกเสียงเวลาเราพูดอะไรประมาณนั้นนะก็วันนี้ก็เลยจะ มาแชร์อุปกรณ์กันว่ามีอุปกรณ์อะไรที่ใช้อยู่บ้างนะฮะก็ เบื้องต้น ก็จะเป็นพวกกล้องต่างๆอันนี้ที่ใช้อยู่ก็คือจะเป็นกล้องของ Osmo DJI Osmo นะฮะ Action Camera นะฮะมันก็จะมีหลายตัวที่เมื่อก่อนนี้ผมใช้ตัวพวกนี้อยู่มันก็จะ หลายๆคนบอกว่าคือเวลาแสงน้อยเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดแล้วก็มันจะโฟกัสแบบกว้างๆประมาณนั้นอันนี้เมื่อก่อนก็ใช้ตัวนี้นะฮะ เวลาออกไปข้างนอกด้วยอะไรด้วยเนื่องจากตอนเมื่อก่อนเราอยากจะทำแบบคลิปภายนอกมากกว่าภายในแต่พอเราทำคลิปภายในซะเยอะกว่าแบบนี้มันก็เลยทำให้ แสงไม่บางทีช่วงมุมแสงไม่พอหรืออะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้ มองไม่ค่อยเห็นประมาณนั้นนะอ่ะโอเค นี่มาดูกล้องเลยแล้วกันนะ กล้องที่ใช้อยู่ก็ผมเป็นกล้องใช้มือสองนะไม่ใช่ของมือหนึ่ง Sony ZV-1 นะฮะที่ใช้อยู่ ก็จะหน้าตาแบบนี้ นะเดี๋ยวผมขอกลับกล้องตัวนี้นิดหนึ่งก่อน อ่ะนี่ เป็น Sony ZV-1 ที่ใช้ ตัวนี้มันก็จะ เรียกว่า เป็นกล้องที่นิยมนะฮะ นิยมสำหรับ แนวพวก vlogger ทั้งหลายนะฮะเขาก็จะนิยมใช้กันแต่ว่ามันเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ถ้าอยู่ในห้องแบบแสงน้อยๆอะไรโอเคถ่ายข้างนอกก็ดีนะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำหน้าหลังละลายได้ด้วยแหละประมาณนั้นแต่ว่ามันก็จะไม่มี option อะไรมากมายที่จะแต่งหน้าสวยอะไรประมาณนั้น <laughs> หน้าเละยังไงก็จะเห็น <laughs> เหมือนสมจริงไปประมาณนั้นนะฮะแล้ว อีกตัวหนึ่งก็อุปกรณ์ ที่ใช้ก็จะเป็น Saramonic นะฮะตัวนี้นะฮะเป็น ไมโครโฟนนะเป็น wireless สำหรับ ต่อจากกับกล้องนี่แหละนะประมาณนั้นนี่ ก็จะมีตัวที่เป็น ตัวรับตัวส่งนั่นแหละนะมันเป็น ตัวนี้เป็น Blink 500 Pro นะฮะ รุ่นนี้ ผมก็จะใช้ร่วมกันกับตัวกล้องนี้เป็นหลักนะก็จะมีลูกมันอีก2ตัวลูกมัน <laughs> ก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเสียง เวลาเรา พูดนั่นเองเราก็จะติดไว้แล้วก็ใส่ตัวนี้ด้วยนะฮะเวลานั้นบางทีผมเปิดพัดลมอะไรมันก็จะช่วยกั้นเสียงได้เงียบกริบเลยประมาณนี้อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ฮะสำหรับที่ถ่ายทำก็เป็นพวกขากล้องพวกอะไรปกติทั่วไปนี่แหละใช้ขากล้องง่ายๆจริงอุปกรณ์เพิ่มนี้ผมซื้อไอ้ตัวเนี้ยมือสองมาน่าจะหมื่น นิดๆอ่ะตัวเนี้ยหมื่นกว่าบาทนะฮะตัวกล้องเมื่อก่อนใช้ตัวนี้นะฮะ Nikon Nikon <laughs> มันทำถ่ายได้สูงสุดแค่ 1080p แล้วก็ ได้คุณภาพแย่หน่อยนะจากนั้นก็มาใช้ส่วนใหญ่มันจะมี Action Cam มากกว่านะเป็น ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้มันเป็น รุ่นอะไรเราไม่รู้ผมจำไม่ได้เนี่ย มันเป็น Action Camera รุ่น1R นะฮะ นี่ เป็น Insta 360 นะก็มีแค่นี้นะฮะแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆก็แทบจะ ไม่มีละถ้าในห้องนี้ที่ถ่ายก็ผมก็จะมีไฟ2ดวงแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าบอกว่าเราใช้กล้อง Action Cam นะมันก็อาจจะ มีมุมมืดมีอะไรเยอะเหมือนกันนะฮะก็เลยถ้าบอกว่าเราใช้กล้องตัวนี้ก็ได้เปรียบมากกว่านะฮะสำหรับ Sony ZV-1 ฮะ ก็ลองดูฮะอันนี้อุปกรณ์ผมก็มีแค่นี้แหละที่ถ่ายทำมันก็ไม่มาก แล้วก็ ใช้ถ่ายงานได้ในคุณภาพชัดเจนนะประมาณนั้นนะฮะ บอกราคากัน ZV-1 ตอนนี้มือ2มันน่าจะอยู่ประมาณสัก หมื่น ตอนผมซื้อมันน่าจะ 14,000 นะผมซื้อมันเนี่ย 14,000 Sony ZV-1 นะฮะ ส่วนตัวที่เป็น Wireless Saramonic นะฮะ Blink 500 Pro เนี่ย ตัวนี้มันเป็นที่มันมี ไมค์ให้2ตัวนะฮะตัวนี้น่าจะประมาณ 8,000 กว่าบาทนะฮะมันเป็นเซ็ตที่เป็น 8,000 กว่าบาทนะฮะ แล้วก็พวกกล้องอื่นๆที่ใช้อยู่พวกกล้อง Osmo อะไรมันก็หมื่นกว่าบาทนะเมื่อก่อนใช้ตัวนี้บางทีก็ไปข้างนอกก็อาจจะถือตัวนี้บ้างแต่ว่า บางทีมันก็ไม่ค่อยชัดอย่างที่เราต้องการ <laughs> อยากได้กล้องใหญ่ไปแต่ขี้เกียจถือ <laughs> ประมาณนั้นแล้วก็พวกโคมไฟพวกอะไรอย่างนี้มันก็ซื้อมาแบบราคาถูกๆนะเนี่ยไม่ได้แพงอะไรโคมไฟพวกนี้มันน่าจะเซตหนึ่ง 2,000 กว่าบาทเองฮะ แต่ว่าไม่มีหลอดให้เรานะเราก็ซื้อหลอดมาใส่เองเนี่ยมันก็ขาดหมดละแต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่ในระดับของที่เราอัด วิดีโอในห้องเนี่ยสบายเลยนะฮะสามารถใช้งานได้นะโอเคอุปกรณ์ผมก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมายเสียงที่ได้ยินก็ตัวนี้มันเป็นเสียงจาก Osmo Action นะฮะเพราะเราถ่ายตัวอุปกรณ์ให้เราให้เห็น โอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ